ได้ค่าโมลนะคะ เท่ากับ 1.0 โมลนะคะ ทีนี้เราก็ไปเข้าสูตรนะคะ ที่บอกว่าโมลเท่ากับกรัมของสารนะคะ หารด้วยมวลโมเลกุลนะคะ คือ MW เนาะเขาให้หากรัมใช่ไหมลูกเขาให้หากรัม เพราะฉะนั้นย้ายข้างจาก MW หารกรัมอยู่นะคะ ย้ายขึ้นไปคูณกับโมลนะคะ เราก็จะได้เป็นกรัมเท่ากับโมลคูณกับ MW นะคะ แทนค่าไปโมลเราหามาแล้วนะคะ ได้ 1.0 โมลเนาะคูณกับ MW เราคิดมาแล้วนี่ MW เราคิดมาแล้ว 28นั่นเองนะคะ 28 เอา 28 คูณ 1หน่วยขอโทษลูกหน่วยตรงนี้เป็นกรัมต่อโมลเนาะกรัมต่อโมลทีนี้โมลตัดโมลทิ้งไปโมลตัดโมลทิ้งไปเหลือกรัมเห็นไหมค่า G ของเราได้เท่ากับ 28 คูณ 1 ก็เท่ากับ 28 เหลือหน่วยกรัมนะคะ 28 กรัมอ่ะ ดังนั้นนะลูกดังนั้นต้องใช้แก๊สไนโตรเจนนะคะ 28 กรัมนะคะดังนั้นต้องใช้แก๊สไนโตรเจน 28 กรัมเนาะต่อไปข้อสุดท้ายนะคะข้อ 6 ข้อ 6 ภาชนะใบหนึ่งมีขนาด 5 ลิตรนะคะ V นะคะบรรจุแก๊สชนิดหนึ่ง 3.25 กรัมคือค่า G ที่ความดัน 1 บรรยากาศคือค่า P อุณหภูมินะคะ T เท่ากับ 300 เคลวินเนาะ27บวก273นะคะจะได้ 300 เนาะมวลต่อโมลของแก๊สชนิดนี้เป็นเท่าใดหามวลต่อโมลมวลต่อโมลคือมวลโมเลกุลนะคะ MW มวลต่อโมลคือมวลโมเลกุลเนาะนะคะหามวลต่อโมลใช่ไหมเอาทีละขั้นนะคะหามวลต่อโมลมวลต่อโมลหารได้จากมวลโมลพูดผิดขอโทษโมลเท่ากับกรัมของสารหารด้วยมวลโมเลกุลนะหามวลโมเลกุลหามวลโมเลกุลก็เลยย้ายมวลโมเลกุลไปฝั่งนู้นเนาะจากหารขึ้นไปคูณนะคะมวลโมเลกุลนะคะจากโมลตรงนี้นะคะจากคูณอยู่ย้ายกลับมาหารนะคะก็จะเท่ากับกรัมหารด้วยโมลนั่นเองเนาะนะคะหามวลโมเลกุลตรงนี้เพราะฉะนั้นเรารู้กรัมแล้วใช่ไหมเรารู้กรัมแล้วเรารู้โมลยังเรายังไม่รู้มาเข้าสูตรเดิมเลย PV เท่ากับ nRT นะคะหาโมลใช่ไหมหาโมลของมันโมลเท่ากับ R ขอโทษ <laughs> โมลเท่ากับ PV หารด้วย RT นะคะ PV หารด้วย RT ไปแทนค่ามานะ ไปแทนค่าไปคิดคำนวณมานะคะ เราก็จะได้ค่าโมลนะคะ เราก็จะได้ค่าโมลออกมา เนาะ 0.20 โมลนะคะ ทีนี้เราก็มาแทนค่าอย่างนี้เลยนะคะ หา MW กรัมเขาให้มา 3.25 กรัมนะคะ หารด้วยโมลคือ 0.20 โมลนะคะ เพราะฉะนั้น MW ของเราหน่วยคือกรัมต่อโมล เห็นไหมมวลต่อโมล เห็นปะหามวลต่อโมลพอดีเลยนะคะ หามวลต่อโมลพอดีเลยนะคะ กรัมคือมวลนะคะ ต่อโมลนี่ไงนะคะ มวลต่อโมล ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูก คิดมานะ ตรงนี้ไปคิดมานะ นะคะะถ้าเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้ครูด้วยนะ ขอโทษที่มี2คลิปนะลูก เมื่อกี้มันตัดไปเนาะ